สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ถูกที่ถูกเวลา ทองพูนได้คิววัดเดือดอาลิฟศึก ONE Fight Night ยี่สิบแปด ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ มาชมคู่มวยเตรียมระเบิดความมันในศึก ONE Fight Night ยี่สิบแปด ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้า แปดนาฬิกาในวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด โดยล้นทองคำทองพูนพีเคแสนชัย นักชกทรงอย่างแบดวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากมหาสารคาม จะดวลกับอาริฟ สอเดชพันธ์กำปั้นหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีลูกครึ่งไทยมาเลในกติกามวยไทยรุ่นสตรอว์เวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ การประกบกันครั้งนี้ถือเป็นไฟท์ที่แฟนมวยรอคอยมานาน นับตั้งแต่สมัยที่ทั้งคู่ยังโลดแล่นบนสังเวียนวันลุมพินี โดยอาลีฟเคยประกาศเรียกหาอยากวัดฝีมือกับทองพูนมาแล้วเช่นกัน เดิมทีทั้งคู่เคยถูกประกบให้ชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งในศึก ONE Fight Night ยี่สิบสี่ เมื่อเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด แต่ทองพูนมีอาการบาดเจ็บจึงต้องขอถอนตัวไป และแล้วทั้งคู่ก็ได้วนมาเจอกันจนได้ ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมหลังจากที่ทั้งคู่ได้โอกาสสั่งสมประสบการณ์บนเวทีระดับโลกมาพอสมควร ส่วนผลงานล่าสุดของล้นทองคำเพิ่งฟื้นคืนชีพจากการพ่ายสองไฟต์ติดต่อกัน กลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งโดยการเอาชนะ ที เค โอ ยก สอง เหนือมินิตี้เดเนียลวิลเลียม นักสู้หนุ่มลูกครึ่งไทยออสซี่วัย สามสิบเอ็ด ปีในศึก ONE Fight Night ยี่สิบหก เมื่อเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด รับโบนัสก้อนโตเป็นครั้งที่สอง ทำให้ในปีที่ผ่านมาเขารับโบนัสจากบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงไปรวมถึง สามล้านสี่แสนบาทไม่รวมค่าตัว ขณะที่อาลีฟล่าสุดเครื่องสะดุดไปสองไฟต์ก็สามารถกลับมาโชว์ผลงานได้ดีอีกครั้งคว้าชัยสองไฟต์ติดต่อกัน โดยเปิดหัวชัยชนะแรกบนสังเวียน ONE Fight Night โดยการปิดเกมน็อกซากเรียเอลจามารีมวยหมัดหนักจากโมร็อกโกในศึก ONE Fight Night ยี่สิบสี่ เมื่อเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด คว้าโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์หรือราว หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทได้สำเร็จส่วนผลงานล่าสุดเขาเพิ่งเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือวอเตอร์กอนซาเลสนักสู้บราซิลในศึกวันหนึ่งหกเก้าเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด โดยตอนนี้ต่างฝ่ายต่างกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจเพราะเพิ่งชนะมาได้ในไฟต์ล่าสุด และต่างก็มุ่งมั่นมาสานต่อชัยชนะให้ได้ในครั้งนี้ ต้องมาลุ้นกันว่าทองพูนหรืออาลีฟจะสามารถชิงแต้มชัยเพิ่มได้ก่อนกันเช้าวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ห้ามพลาดดูประกันทั้งปวง